สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน power chord กันนะครับ วิธีการจับ power chord ก็ก่อนอื่นจะบอกว่า power chord มันเป็นเหมือนการจับคล้ายๆคอร์ดทาบผมจะแสดงวิธีการจับคอร์ด F ให้ดูก่อน อันนี้คือคอร์ด F ถ้าการจับ power chord จะเป็นการจับแบบนี้ power chord คือเราจะจับเป็นคู่สายคู่ 1 กับคู่ 5 ครับ ก็คืออันนี้อย่างเป็น F ก็คือ F แล้วก็ C แล้วคราวนี้ถ้ามาเป็น G เราก็จับ G กับ D จะเป็นคู่เสียง 1 กับ 5 นะครับ power chord power chord จะมีการจับ 2 ลักษณะ คือจับแค่ 1 กับ 5 แล้วก็ 1 5 แล้วก็ 8 จะเพิ่มคู่ที่ 8 ออกมา อย่าง F ก็จะมี F G F อันนี้อย่างถ้าสมมติเป็นคอร์ด C คอร์ด C จะมีจับได้ 2 ลักษณะก็คือ ช่องนี้กับช่องนี้ จะเห็นว่าเป็นเสียงเดียวกัน เพราะมันเป็นโน้ต C เหมือนกัน ก็อย่างถ้าเป็นสาย 5 power chord ปกติจะเป็นจับอย่างนี้คอร์ดทาบพอเป็น power chord ก็อย่างนี้กับอย่างนี้ เหมือนกัน เหมือนกับการจับข้างบนเหมือนกัน ก็จะเห็นว่า จะจับคล้ายๆคอร์ดทาบเพียงแค่เหลือเพียงแค่เสียงเบสสองสายบน จะเป็นอย่างนี้ทุกเสียง ก็โดเรมีฟาสมมติพอเรามาเล่นเพลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเล่น power chord ก็พอเล่นในเพลง ส่วนใหญ่เขาใช้เอฟเฟกต์กัน ก็นั่นแหละครับ เสียงก็เหมือนกัน